นิวรณ์ห้าเป็นอย่างนี้ห้าตัวกรรมฉันทะพยาบาททีนมิท t h อุทจักกุกุจจะวิจิกิจจาก,ก,จจากรรมฉันทะคือความพอใจยินดีในรูปเสียงกินลดพยาบาทก็คือความไม่พอใจไม่ยินดีในรูปเสียงกินลดกลับกันสองอันพอใจกับไม่พอใจในอายตนะทั้งห้าช่องทางนะส่วนถีนมิท t คือความอดหูใจซึ่งซึม่องเหงาเหงนอนอะไรพวกนี้นี่ทีนมิทร h ครอบงาจิตนะอุทธาจากกุตจักคือความฟุง้งซ่านวิจิกิจชาค,คือความสงสัยลังเลพอนั่งก็เริ่มสงสัยแล้วทำยังไงดีเนาะสงสัยไปหมดเลยนะ,ะหยุดความสงสัยหยุดปรุงหยุดแตง่งหยุดคิดนะรู้สึกลมเฉยๆที่ไหลเข้าไหลออกไม่ต้องมีคําบริกรรมอะไรนะผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องคําบริกรรมแปลกมาพอเราสืบค้นในพระสูตรแล้วนะผู้เจ้าไม่มีเลยสอนเรื่องคําบริกรรม ลมหายใจก็คือรู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้รู้แค่นี้